ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังของน้าโต้ง แปลงที่น้าโต้งจะพาไปดูนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4นะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่31ตุลา2564นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าพายุอะไรก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมพัดซะจนแบบ ทางเข้าไร่น้าโต้งนี่กระเซาะกระเซิงไร่น้าโต้งนี่ท่วมไปหมดนะครับเพื่อนๆเน่าไม่รู้จะเน่ายังไงนะครับเพื่อนๆน้าโต้งวันนี้ แดดเริ่มร้อนละแดดเริ่มแบบเริ่มมีละไม่ค่อยมีฝนละน้าโต้งก็เลยจะพามาดูไร่ว่า ไร่มันสำปะหลังของน้าโต้งเนี่ยยังเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆจะเน่าหมดหรือยังนะครับเพื่อนๆน้าโต้งเครียดมากสำหรับแปลงนี้นะครับไม่อยากจะคิดเลยนะครับเพื่อนๆปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมเลยนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่แต่ว่าวันนี้วันที่31ตุลาเรามาดูกันว่าแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งเนี่ยเหลืออยู่แค่ไหนกันเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆ นี่ครับดูครับเพื่อนๆนี่ขนาดว่าวันนี้วันที่31ตุลานะครับดูน้ำ ระหว่างทางไปไร่น้าโต้งก็ยังแบบ ไหลแบบไม่หยุดนะครับเพื่อนๆนี่น้าโต้งกำลังเดินทางไปไล่ไปดูที่ไร่นะครับ ดูน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่อง มันเน่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพื่อนๆดูน้ำ นี่นะครับนี่คือแปลงมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้ง ร่องรอยเนี่ยคือรอยคนงานเขาถอนไปบางส่วนตอนที่ก่อนที่ฝนจะตกก่อนที่พายุอะไรจะเข้านะครับ ตั้งแต่นั้นมาจะเป็นเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่คือเข้าไม่ได้เลยนะครับผมนะฝนตกตลอดนะครับเพื่อนๆ พายุอะไรไม่รู้นะ เดือยหมูปะ นานๆละตั้งแต่วันที่นู่นแล้วครับเพื่อนๆรอยร่องรอยคนงานถอนก็ทั้งมีทั้งเน่าไม่เน่านะครับเพื่อนๆนี่ครับของโต้งของน้าโต้งนะครับผมดู นะครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งก็มาตัดท่อนพันธุ์ให้ เพื่อนๆเขาประมาณสั่งประมาณสัก 4-5 กล่อง ระยอง 4แล้วก็พวกห้วยบงนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็เลยมาตัดให้เองเลยเพราะว่าไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม นี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้งหลังจากที่ว่า พายุพัดผ่านฝนฟ้าพัดเละเทะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหัวโกยให้ดึงให้ดูหัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ยังอยู่สภาพดีอยู่นะครับผม นี่คือหัวมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ก็ยังอยู่สภาพดีอยู่นะครับเพื่อนๆถือว่า มีเน่าบ้างไม่เน่าบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูพันธุ์นี้นะโต้งโกยไว้ให้ดูสัก นะครับเพื่อน นี่นะครับผมสำรวจดูความเสียหายกัน ดูใบนี่ก็ยังพอได้อยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะเน่าอะไรข้างในหรือเปล่าเนี่ยนะโต้งก็ยังไม่ได้ถอน แต่ก็มั่นใจว่ามีเน่าเยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้งนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์ก็จะหาน้าโต้งได้นะครับผมดูนะครับ ท่อนพันธุ์สวยๆงามๆนะสูงไปก็ไม่ต่ำกว่า2 เมตรได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆพันธุ์ระยอง 4แปลงนี้ แต่เสียดายนะครับผมปีนี้เน่านะครับเพื่อนๆผลผลิตเลยได้น้อยหน่อยนะเพื่อนๆนี่ครับรอยคนงานถอนไปก็ถอนไปนิดนึง นี่นะครับเพื่อนๆ ก็มาดูความเสียหายกัน เดี๋ยวหลังจะพาไปดูแปลงห้วยบง 90 ในวันนี้พาดูระยอง 4 ก่อนร้อนละ ดูประมาณกันเท่านี้ก็พองามนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้นะครับเพื่อนๆดู สวยงามก็ยังอยู่ดีใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ลำต้นสวยงามนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์นี่ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับผม โอ้โหก็ถือว่าพอใจอยู่นะ จะโกยให้ดูเน่าปะเนี่ยกลัว <laughs> จะโกยให้ดูจะเน่าปะเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆหัวหนึ่งแล้วเห็นแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ก็ ส่วนที่เหลือก็เหลือนะครับส่วนที่เน่าก็เน่าที่ว่าเป็นน้ำพาดน้ำล้ำต่ำๆแล้วก็เน่านะครับเพื่อนๆก็ว่ากันไป แต่ปีนี้ของต้องเสียหายเยอะนะครับนะต้องไม่อยากจะ พูดเลยแต่ว่าก็นี่คือเราเป็นการต่อไปเราต้องปรับปรุงนะครับเพื่อนๆดูหัวเขา ก็หัวยังอยู่ดีนะครับเพื่อนๆโดยพันธุ์ระยอง 4ก็ อย่างที่เราต้องบอกดกโดยสายพันธุ์แล้วก็พ่นปุ๋ยทางใบช่วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์สนใจ ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับผม ท่อนพันธุ์สวยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับเต็มไปหมดแล้วนะครับ นี่คือมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 4ของน้าโต้งครับผม ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะครับเพื่อนๆพายุอะไรจะมาเขาก็เน่าของเขาไป <laughs> พายุจะมาก็อย่างเพื่อนๆเนี่ยสนใจทักหาน้าโต้งได้นะครับผมพันธุ์ระยอง 4ครับยังมีอีกเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆเต็มไปหมด ครับ ดูรอบนี้ก่อนสาหัวใจ ปีหน้าก็ไม่เอาแล้วมันปีหน้าก็คงจะไม่ทำแล้วมันแบบอย่างเงี้ยเอาแค่8 เดือนพอ ปลูกสักธันวาแล้วก็ ปลูกสักธันวาแล้วก็เดือนสักกรกฎาก็ต้องถอนละไม่เอาไว้มันเงี้ยครับเสียหายเยอะมากๆครับเพื่อนๆนะต้องทำได้อย่างสวยงามนะครับผมแต่ว่าปีนี้ฝนดีมากๆนะครับผมก็เราก็ดูนะครับดูสภาพลำต้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆสวยงามมากๆสำหรับมันสำปะหลังพันระยอง 4นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหัวกันนะว่ามันสำปะหลังพันระยอง 4ของน้าโต้งอายุได้ก็สัก อายุก็จะ8 เดือนแล้วครับตั้งแต่เดือนกุมภานะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ก็8 เดือนแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าด้วยการที่เจอฝนเจออะไรเยอะแยะไปหมดนี่โอ้โหเศร้าเลยครับผมนี่ครับ หัวอย่างที่บอกครับมันสำปะหลังพันระยอง 4ก็จะดกอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับเต็มไปหมดนะครับผมนี่นะครับแดดแรงอาจจะมองไม่ชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเต็มไปหมดนะครับก็ถือว่าสภาพก็ยังพอใช้ได้นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกเต็มมารอบๆต้นไปหมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ยังถือว่ายังพอได้นะครับเพื่อนๆยังถือว่ายังพอได้นะครับก็ ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็อย่างที่บอกเน่าเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆแปลงนี้40 ไร่นี่ไม่รู้ว่า จะเหลือเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไม่อยากคิดดูสภาพลำต้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆสวยงามมากๆสำหรับมันสำปะหลังพันระยอง 4นะครับเพื่อนๆ แต่ ฝนดีมากๆฝนไม่หยุดสักที ก็เลยทำให้อย่างที่บอกครับก็เสียหายเยอะเลยครับเพื่อนๆแต่ก็โอเคแต่ก็ถือเป็นบทเรียนของเรานะครับผม ก็ถือเป็นบทเรียนของเราว่า เราทำแค่8 เดือนก็พอ เดี๋ยวไปหน้ามาดูกันนะครับว่าต้องทำมัน8 เดือน จะได้กี่ตันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดือนธันวานะต้องจะเริ่มปลูกแล้วเดี๋ยวแปลงเนี้ยสัก15 พฤศจิกายนดินแห้งเราก็จะเริ่มถอนกันเลยนะครับเพื่อนๆ คนไหนสนใจท่อนพันธุ์ก็ทักหาน้าโต้งได้นะครับผม ก็หลังจากนั้นธันวานะต้องจะปลูกทันทีนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ ถอนอีกทีก็คือเดือนกรกฎานะต้องจะปลูกข้ามแล้งเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจท่อนพันธุ์มันสำปะหลังพันระยอง 4นะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับ สนใจเขาทักหาน้าโต้งได้นะครับเพื่อนๆหัวดกหัวดีวันนี้ก็วันที่31 ตุลา2564นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ